กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดีเอาอาปาลุงสุหมองสุบอนสุคู่สุคนเด้อ ภายในประเทศและต่างประเทศพบพอกับสองสานีป่าเนาะ เมื่อนี้ป้าแต่ฝนตกท่านผู้ชมไป ฝนตกตั้งแต่ หาโมงแต่เมื่อวานนี่ จนเท้าเดี๋ยวนี้ยังฝนยังตกอยู่ โพดโพว่าฝนตกแท้ตกว่า ตอนนี้เรากำลังสิย่างลงเมือนา ลงเมือดำนาอีกคือเก่า บรรยากาศยามเช้าๆท่านผู้ชมเอ้ย <coughs> สิเมื่อดำนาพุ่นแหละบ่ทันได้แล้วง่ายดอก เมื่อคืนเมื่อวานเนี่ยไข้ในแต่ว่าฝนตกมาตั้งแต่หาโมง หนทางกับถนนหนทางกับสี ถนนหนทางบ้านนอกบ้านนาเฮาเนาะ ก็สิเปื้อนในจักหน่อยเด้อท่านผู้ชมเอ้ย สิเปื้อนแห้ง เวลายามแล้งก็สิมีแต่ขี้ดิน ไงกุบทีบอยู่ เวลายามพ้นก็เที่ยวจนสิบ่อยากได้ โพดโพ ยังบ่แล้วง่ายดอกท่านผู้ชมเอ้ย อีกประมาณเป็นเดือนผู้ประจักเนาะ นี่ <coughs> ตอนนี้เขาก็ถือ ติบเข่าแน่ ต้องพาย พายติบเข่ากับแจ่วแล้วก็กับสุปเห็ดเนาะ สนีสุปเอาเห็ด เพราะว่าได้เห็ดคอนเมื่อวาน ได้เห็ดคอนบหลายปันไดดอกท่านผู้ชมเอ้ย เขาก็เลยสุปเอาเลย ถือน้ำไปตุกหนึ่ง เมื่อนี้บรรยากาศแบบนี้คือสิบ่เมาน้ำปานใดดอก เขาก็เลยบ่ได้ถือหลาย <coughs> พอน้องอเนยเพิ่นลงไปแต่เด็กๆพอ เพิ่นลงมานา เพิ่นลงไปถ่ายไปขาดป้านี่จงใส่ขาดไว้ประมาณ สามสี่ไห่แล้วปะจัก ป้าหนทาง คอยเห็ดคอยเป็นคอยไปน้องนัดกับบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิได้ดำได้บ่มื้อนี้เนาะ พอเมื่อวานนี่กะ พอยายจอย <coughs> ที่จริงน่ะ พอยายจอยน่ะเขาให้นางกล้วยหลาน นางกล้วยหลานเพราะว่าน้องนัดเพิ่นบ่สำบายเลย พอยายจอยเพิ่นก็เลยให้น้องนัดนะ นางกล้วยหลานแทนเพิ่นก็เลยลงมาดำนา ดำนาแทนน้องนัดเพิ่นว่า โอ้ยปวดแขน ติบเข่ากับบักนักๆได้ท่านผู้ชมเอ้ย <coughs> แบบว่าดำนากะอยากซ่าหน่อยหนึ่งคือว่า ก้าเฮามีแต่หญ้ามันเลยดำบ่อยากได้ปานใดเนาะ แบบว่าผู้ดำก่อนก็แล้วก็มีเนาะ เมื่อนี้ก็คือฝนสิตกอยู่บนมือคือสิลินอยู่บนมือท่านผู้ชมเอ้ย เพราะว่าบรรยากาศดีดี บรรยากาศทงไฮ่ทงนาตอนฝนตก ลินลินท่านผู้ชม ถนนหนทางก็ได้ ป้าฝนตกเมื่อคืนเมื่อวานเนี่ยท่านผู้ชม ตกตั้งแต่ห้าโมง ตอนนี้ก็น้ำเต็มเลย นี่ก็เลยให้หนึ่ง น้ำถือว่าหลายค่ะ วันนี้ก็สิดำนากับน้องตาลสองคนท่านผู้ชม น้องตาลมาไว้มาไว้ มีบ่ โอ้ กะกันยังเหลือบ่หลายท่านผู้ชม จะสำเร็จแหละจักสิได้จักให้ กะก็ยังบ่หลายปานใดท่านผู้ชม นี่
ได้อยู่ไร่หนึ่ง
ได้บ่ห้ามให้หนึ่ง
ได้
โอ้ลอกเส้นหน้าก่อนอยู่คน
ไร่ยาว ตัดทิ้งไว้ก่อน
<coughs> ห้าสิตัดหางก่อน อันนี้มันเป็นกาเก่าหรอว่าเมียดคือบุเขาใช่เนาะ
โอ้ยมีดนี่แล้วเลย
โอ้ย จะเมียดขา เมียดตัวขาวปัดเสียเนาะ มีดตัวนั้นขาวๆนะ
มีดเป๋ๆมีขายอยู่แล้ว
แม่นตัดจวดๆเลย อืม สั้นใบแบบนี้จังบ่เสีย สบายดีเด้อท่านผู้ชมเอ้ย ทุกทุกท่าน พอน้องอะไรว่าอย่าง <laughs> กินข้าวกับแจว พอน้องอะไรกินข้าวกับแจวท่านผู้ชม
มีแห้ง
ข้าวกับกินกับแจวกัน
พอแล้วเอาสำหิไว้ได้
บ้านฮักกะสิหิวไปดำเด้อบ้าน ไปไปดำนา พ่อแม่พี่น้องเมื่อนี้นะดำนากับน้องตาลสองคน จักสิได้จักให้ ตอนนี้น้องตาลกำลังเป็นตากล้องให้สนีอยู่ ให้เพิ่นเป็นตากล้องให้เฮาเนาะบรรยากาศยามเช้าๆฝนตกลีนยามเช้าท่านผู้ชม โอ้ย สนีละมั่งขึ้นมั่งออก ถึงว่าดำหญ้าใส่น้ำ เมื่อนี้สงสัยสิฝนตกลิ้นเบิดมือประจักเนาะ อากาศครึ้มครึ้ม อากาศครึ้มครึ้มเมื่อนี้ สนี่ว่าสงสัยฝนสิตกเบิดมือเด้อเมื่อนี้เด้อ เสียงงานตู้ทั้งใดเนาะ สงสัยเขาจะดำหน้าแล้วแล้วคะแนน อันนี้เป็นกากเก่าเลย เป็นกากเก่ากับสีดำยากจักหน่อยท่านผู้ชม ห่างมันติดกันจีกจะไม่อยากออก เพราะว่าตั้งแต่ ฝนตกกับสิมีเมื่อวานเนี่ยฝนตกแห้ง แห้งอีหลีท่านผู้ชม ฝนตกตั้งแต่หาโมงหาโมงแรง จนเบิดขึ้นสอดแจ้งฝนนะ บ้านนี้เขาก็สิได้มีน้ำดำเรื่อยๆแหละคะแนน สิแล้วอยู่ดอกท่านผู้ชมคะแนนนี่นะ กันพ้นน้ำน่วยหายแน่นี่ ขอน้องอเนย ไปนั่งหัวควันเขา หัวควันหน้าไก่ไก่กัน ตอนนี้ยังไม่มีไฟลงมาเพราะมันยังเศร้าอยู่ มีเฮาก็ต้องต้านที่มาจึ้งก่อน ที่มาดำถา
ดุย
น้องตาล มาเอือดกันยังบ่ได้เกลือนะ
เอาข้าวปั้นให้มัน
เขาปั่นหายเนาะ ห้องลงมาพบกันกับเอือดจะสาวพวก อันก้ากะสิลกยากในจักหน่อยท่านผู้ชมเว้ย เพราะว่าก้าตกแต่ ตกได้สองเดือนแล้วเนาะ สองเดือนแบบว่าเฮาบ่มีน้ำดำหั้นนะหญ้าจังมาขึ้น ขึ้นสำคัญกับก้าก็เลยสิลกยากในจักหน่อย หากหลาย จนดึงออกมาสั่น ขอบคุณท่าน เอฟ ซี หลายๆเด้อ ที่คอยให้กำลังใจลูกสาวแม่ยายจื้นสุผู้สุคน ขอบคุณหลายๆอย่าเพิ่มเบื่อเพิ่มหน่ายเด้อ ยังดำหน้าอีกคือเก่าเนาะ ตื่นบรรยากาศยังเป็นเช้าก็ยังเห็ดไห่เห็ดหน้า วิถีชีวิต วิถีชีวิตแบบว่า บ้านชะนีป่า หาเช้ากินค่ำเนาะ ยังแบบว่ายังแบบบ้านนอกบ้านนอกอยู่ ตื่นเช้ามากกันยังเห็นหน้าบ่ทันแล้วก็คือ ตื่นเช้ามากก็ดำไห้ดำนา จังน่ะก็ยามถึงยามเกี่ยวข้าว ฤดูเกี่ยวฤดูดำ อันนี้นะฤดู ดำนาได้อท่านผู้ชม ป้าแต่ท่านผู้ชม ฮักก็ได้ให้หนึ่ง ให้ฮักก็ได้ให้เดียวตั้งแต่เช้ามาเนี่ยจนสวยเลย คลิปนี้เฮาก็สิ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องชะนีป่าเด้อท่านผู้ชม พบพ้อกันคลิปต่อไปเนาะเพราะว่าเฮาสิลงดำนาอีกแล้วเมื่อนี้ดำนาสามคน สามคนตาเปียกพญายจอยแล้วก็น้องตาแล้วก็สนี พอน้องอเนยเป็นคนไทยท่านผู้ชมเลย ไปแล้วบ๊ายบาย